ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวหนองคายทุกคนนะครับก็ นี่เป็นครั้งแรกที่มาหนองคายเลยนะครับ ก็ขอฝากซิงเกิลของต้นไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะร้องด้วยวันนี้แต่ว่ามีสามเพลงมาฝากวันนี้ครับ
ไม่รู้นานเท่าไร เรารักกันเมื่อไร และเพราะเหตุผลใด ที่เป็นเธอ ไม่รู้ตัวก็มี คำว่าเราแทนกันทุกเช้าทุกคืน ต้องทนอยู่สักนานต้องรื้อฟื้นเพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า เพื่อเวลาที่เกินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ หากความจริงที่เธอนั้นเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
กี่ร้อยวันที่ผ่าน ก็เหมือนกับเมื่อวานบันทึกที่เขียนอ่าน ในใจ ยังรักเธอเหมือนเก่า มีเรื่องราวที่เดิมเข้ามาใหม่ จะรักเธอแบบเดิมตลอดไป ใจเธอลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า เพื่อเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอ ชื่นใจ หากความจริงที่เธอนั้นเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่ เธอ จะไม่ขอพรใดๆ แค่เธอพร้อมแค่ลืมตา ไม่ใช่แค่ความ ฝัน เป็นเธอในทุกวัน ที่รักกันอยู่ตรงนี้
ขอเสียงหน่อยครับ
เมื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า เมื่อเวลาที่นานผ่านอาจจะเคลียร์จางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอ เชื่อใจ หากความจริงที่เธอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้เธอ ไป ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
ขอบคุณครับ ตอนแรกนี่เข้าห้างมานี่หนาวเหมือนกันนะครับห้างนี้เปิดแอร์เย็นมากแต่พอขึ้นมาบนนี้บนเวทีนี้ก็รู้สึกร้อนเลยเพราะว่าไฟก็สาดส่องมาทุกทิศทางนะครับ ฮัลโหล เราวันนี้เจอกันเมื่อวานนะครับไปเล่นเกมที่ห้างที่อุดรธานี ตอนเล่นชนะน้องยังไม่รู้เลยว่าชนะแล้ว แต่น่ารักมากครับน่ารักมากก็ขอบคุณแฟนคลับมากครับที่มากันแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาดู ก็ขอเชิญฟังเพลงต่อไปได้เลยครับ